เรื่องอำนาจปกครองบุตรภายหลังการหย่า หากมีข้อตกลงกันตามบันทึกท้ายทะเบียนหย่าว่าฝ่ายบิดาหรือฝ่ายมารดาเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวแล้ว ต่อมาฝ่ายที่เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวตามบันทึกท้ายทะเบียนการหย่าต้องการนำบุตรเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่จะพาบุตรไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศ หรือพาไปพักอาศัยเพื่อศึกษาเล่าเรียนก็ตาม การขอวีซ่าในการเดินทางต้องได้รับความยินยอมของบิดาและมารดาร่วมกันเสมอ แม้ว่าจะได้มีข้อตกลงเรื่องอำนาจปกครองกันแล้วว่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองแต่เพียงผู้เดียวก็ตาม แต่หากไม่สามารถติดตามตัวอีกฝ่ายหนึ่งมาให้ความยินยอมแก่บุตรได้ ก็มีความจำเป็นจะต้องมีคำสั่งศาลเพื่อประกอบในการยื่นขอวีซ่าเข้าเมืองด้วย แต่ทางเจ้าหน้าที่สถานทูตมักจะขอคำสั่งศาลเพื่อแสดงว่าบิดาหรือมารดาเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว โดยลำพังบันทึกท้ายทะเบียนการหย่าว่าฝ่ายใดเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรฝ่ายเดียวก็ยังไม่เพียงพอ เนื่องจากบันทึกท้ายทะเบียนการหย่าไม่ใช่คำสั่งศาลการขอวีซ่าจึงต้องมีคำสั่งศาลประกอบในการให้ความยินยอมแก่บุตรผู้เยาว์เสมอ จึงต้องยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว ทางสถานทูตจึงจะรับดำเนินการให้ เรื่องอำนาจปกครองบุตรภายหลังการหย่า หากมีข้อตกลงกันตามบันทึกท้ายทะเบียนหย่าว่าฝ่ายบิดาหรือฝ่ายมารดาเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวแล้ว